ค่ะตอนนี้นะคะน้องนาก็เริ่มต้นใหม่นะคะเย้ตอนนี้นะคะน้องนาอยู่ที่เที่ยวที่ elephant poo poo ค่ะ หันไปทางนู้นสิคะอันนี้คืออึช้าง เยอะสามก้อนเลย แล้วน้องคะสงสัยนะคะพี่เอลซ่าเป็นไงพี่เอลซ่านอนหลับอยู่บนรถนะคะเพราะว่าพี่เอลซ่าอ้วกอาเจียนค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
วันนี้เราไม่เสียค่าเข้าด้วยนะครับ เพราะว่าเราเอาชิ้นงานเก่ามาแลกเป็นค่าเข้าได้ เข้าฟรีเลย
เหรอ
ใช่
เย้
ไปค่ะ ไปดูข้างในค่ะ
อากาศก็ร้อนมากเลย แล้วเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะค่ะตอนนี้นะคะพี่เตยก็ได้สกาแฟมาแล้วแต่เราขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะมาเลย มาเลยพี่ เออ เฮ้ยน้องเป็น ขี้ช้างถ้าบันไดเป็นขี้ช้างเป็นยังไงคะ
เหม็นค่ะ
<laughs> โอ้โหบันไดดูกลองเกลงมากเลยค่ะ พี่เซเว่นจะถึงไหมคะ สไลเดอร์พี่เซเว่น
อืม
ลองไหมคะ
ก็แล้วแต่ค่ะ
ถ้าตกลงไปทำไงล่ะคะ
แต่เจ็บนิดนึงอะค่ะ <chuckles>
ไม่ค่ะ ลองดูนะคะ หนูแบบ น่าหวาดเสียวมาก ตรงนั้นของอนาตาเคยไหม ไม่มีเนาะ แล้วเราลองลงอันนี้ก็ดู นะคะ เสียงอาณามันดูลงก็ได้ก็ไม่รู้
เป็นไงคะ เอาอีกไหมคะ
เอาอีกสิคะ สนุกมากค่ะ
อะไรคะ เอาสิคะ ลุยค่ะ
แค่นี้ค่ะ ไปดูค่ะให้เดินลงมา
อ๋อ เรามาดูอึของสัตว์ต่างๆกันนะคะ
นี่กล้อง อันนี้ค่ะ
อันนี้เป็นอึของ อึอะไรคะ
อะไรคะอือช้างเหรอคะ
เนี่ยค่ะ
ม้าเหรอ
ม้าค่ะ อึม้า จะไม่ค่อยมีใยเท่าไหร่
ไม่จับหรอก
<chuckles> นี่อึช้าง ดูจะเป็นแบบ
อันนี้คือช้าง
มีใยเยอะ มีหญ้าเยอะ
โหใครจะไปดม
เอ้า อึช้าง มีหญ้าเยอะค่ะ
เขาบอกดมฉันสิ ลองกล้าดม
อึอันนี้อึวัว
บัว
อืม ก็ไม่ค่อยมีใยเนาะ
ค่ะไม่ค่ะ
อืม
เพื่อไม่แต่ใบไม้ค่ะวัวกินใบไม้ค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะใช้ผสมลงไปในกระดาษ
กากมะพร้า
อ่าเอาไปผสมกับอึนะคะ
ว อันนี้ก็
เพื่อให้ได้กระดาษออกมา
ชานห้อย
ช้างอ้อยค่ะ
ชานอ้อย
เอามาเป็นการต้มนะคะ
ไปดูกันค่ะ
เอาอึมาต้มเหรอคะ เนี่ยนะ เป็นการล้างไปด้วย อืม อืม โอเค ก็ล้างจนสะอาดเลยเหรอคะ?
ใช่ค่ะ
ล้างจนสะอาดเลย
ใช่ค่ะ เอามาขั้นแรกเอามาเป็นก้อนแบบนี้ก็มาแช่ก่อนนะคะ
เป็นก้อนแบบนี้มาอ๋อ มาแช่
ไปดูก้อน
ค่ะแช่
ก่อน
กัน
ก่อน แช่เสร็จแล้วก็ล้างล้างสามน้ำค่อยมาต้มนะคะ
อืม อ
โอ้อันืนี้เขาทำเสร็จแล้ว
ม
<chuckles> น้ำ
อันนี้ยังแช่อยู่
ใช่ค่ะ น้ำแช่ไว้อยู่นะคะลูก
ยังเป็นอึ ๆ อยู่ ยังแช่แช่
ใช่ค่ะ
อึเพียบ
เอ๊ะ
<chuckles>
ไปดูอย่างอื่นกันค่ะนะน่ากลัว
แล้วก็อ๋อพอมันเริ่มสะอาด แล้วก็เอามาต้ม
ใช่ค่ะ ล้างสามน้ำเริ่มสะอาดแล้ว ไม่มีหินดินทรายแล้วก็มาต้มเพื่อฆ่าเชื้ออีกทีนึงนะ
อื ม
ต้มเสร็จแล้วก็ออกไปตากแดดด้านบน อันนี้ที่ต้มแล้วตากแล้วนะคะลูก
อ๋อไป อ๋อต้มแล้วมาตากจะได้เป็นแบบน
จับดูได้นะคะใช่ค่ะ
ี้ อ๋อ เป็นฝอย ๆ แบบนี้เลย
ค่ะ
เหมือนฟาง
อืม
ค่ะมันหมูยองแล้วลูกเนาะ <chuckles> ตอนต่อไปเอาตัวนี้ไปผสมสีชั้นบนนะคะ
อ๋อ เราก็จะไปผสมสีกันนะครับ
นี่ไง
อ๋อ นี่ขั้นตอนการผสมสี
ทำไอ้นี่ไงที่มันเรียกว่าอะไรนะทำเบเบ้ค่ะ
อ๋อ
แล้วทำอีกค่ะ
นี่ตอนผสมสีนะคะ
อ๋อ
<chuckles>
ชอบสีอะไรเหรอ
อุ้ยเหมือนรูป snowman เลยอ่ะ
อยากจับรูไหมคะลูกเข้ามาจับได้นะคะ
มาดิ
ผมเสร็จเราก็จะไปทำอะไรคะ?
ไปทำมันนะคะแผ่น
ไปทำเป็นแผ่น ๆ เป็นกระดาษ
ลงไปทำ
ใช่ค่ะ
กันนะคะ
กะลา
แล้วน้องอาทำเป็นแผ่นๆไปค่ะไปดูกันว่าน้องอาจะทำสำเร็จหรือเปล่า
เทเลย
ไปค่ะ
Poo ball
ผู้ผ่า
Poo ball นะคะ นี่เป็นก้อน
อือค่ะ
เป็น
เย้
อันนี้ที่เขาปั้นแล้ว
ก้อน ใช่ค่ะ
นะคะ
<chuckles> แค่ครึ่งหนึ่งนะคะ อย่าให้ออกข้างนอกนะคะลูก จับสองข้างเลยลูก โอเค
อื ม
เรียบร้อย มาเลยค่ะ
ไปจ้ะ ไปตากกันจ้ะ
<chuckles> วางเลย
อืม
ติดแน่นแล้วน้องๆเออได้แล้วลูก
ช้า ๆ นะลูก
<chuckles>
ระวังขาดนะจ๊ะ
ที่ถูกนี่
อืม
ไม่เป็นไรค่ะ อืม
เออ
ว้
เรียบร้อยแล
ของไอ้
าว
้ว <chuckles>
แผ่นใหญ่มากเลย
อืม แล้วกระดาษแผ่นใหญ่ขนาดนี้เราเอาไปทำอะไรครับ
เอาไว้บนหัวค่ะ
เฮ้ย
แล้วก็เดิน
โอเค เอาไปตัดแบ่งอย่างงี้ได้ไหมครับ?
เอาไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ได้ทุกอย่างนะคะตัวตกแต่ง
อ๋อ คือตัดแบ่งเอาไปตัดแบ่งก็ได้ใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะไปตัดแบ่งได้ทุกอย่างค่ะ
โอเค
ต่อไปที่ศาลา ดี ไอ วาย นะคะลูกขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับดี ไอ วาย กันดีกว่า
ศาลานู้นค่ะ
ของโปรดเลยสิ